สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์นะครับผมวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบเอ็ด ปี หกเจ็ด นะครับผมเป็นดาวโจนส์ปกติ ออกเวลาตีสี่ อ่ะสำหรับงวดเมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้ สาม ตัวบน เก้าหกศูนย์ สอง ตัวล่าง สามเก้า นะ เอ่อผมให้ สี่ กับ สาม ฟันไม่ถูก ฟัน สี่ มา สาม นะ เข้าเป็นตัวกัน สามเก้า ตรงๆเลยนะ นะเข้าตรงๆเลยเป็นตัวกัน อ่ะยินดีด้วยนะครับผมสำหรับดาวโจนส์ปกติ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับผม หุ้นดาวโจนส์วันนี้ วันนี้สองนะครับผมสองกับสาม สองกับสามนะครับก็จะมีสองหนึ่ง สามหนึ่ง สองห้าครับผม สามห้า สองหก สามหก ตัวกันนะครับสองเจ็ด สามเจ็ด สองแปด อ่าสองเก้าครับผมแล้วก็สองแปดนะ คงไม่ออก มาตัวเดิมนะ ตัวเดิมก็คือสามเก้า วันที่ยี่สิบเนาะ อย่าออกเหมือน นี้เคอีนะ นี่เคอีวันนี้โอ้โห ออกเลขตัวเดิมเนาะทั้งเช้าแล้วก็ทั้งบ่ายเลย ออกเลขตัวเดิม ตัวเน้นนะครับก็จะมีสองหนึ่ง สองห้าครับผม ตามด้วยสองหก ตัวอ่า สองหนึ่งสองห้าสองหกแล้วก็สามหนึ่ง ตัวฟันนะครับเป็นเลขสอง ตัวฟันเป็นเลขสองนะขอให้ฟันถูกนะวันนี้ สำหรับดาวโจนส์เลขสองตัวครับผมนะจบไปแล้วต่อไปมาดูสามตัวครับผม ดาวโจนส์สามตัว สามตัวนะครับก็เน้นที่เลขสองนะครับผม สองหนึ่งห้า สองหนึ่งหก สองหนึ่งเจ็ด สองห้าหก สองห้าเจ็ดแล้วก็สอง หกเจ็ด ขอให้มีมาครับผม ขอให้มีขอให้มา สองกับสามเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ